เมื่ออยากกลับบ้านมาเป็นใหญ่โดยไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวถึงกับต้องยอมทำสัญญาปีศาจทำดีลแลกผลประโยชน์ประเทศผลประโยชน์ประชาชน
ไม่โอเคกับการที่พวกมึงหลอกประชาชนแบบนี้กูไม่โอ
เพื่อให้ตนเสวยอำนาจได้คืนทรัพย์สินเดิมเพิ่มเติมทรัพย์สินใหม่ มีกินมีใช้ทั้งครอบครัวและบริวาร
สวัสดีค่ะ
นายกที่ดีกับนายกที่เรามีแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวขาดทั้งวุฒิภาวะ ขาดความสามารถขาดเจตจำนงทางการเมืองไม่สนสี่สนแปดลอยตัวอยู่เหนือปัญหาไปวันๆ
สามีเป็นคนใต้ เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะ ซึ่งเป็นนายก Gen Y
นโยบายที่เคยวาดฝันเอาไว้ถึงดวงดาววันนี้แม้แต่ยอดมะพร้าวก็ไปไม่ถึง
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3ปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เศรษฐกิจไม่กระเตื้อง
ขึ้นจากดิจิทัลวอลเล็ตกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ
นิติรัฐล่มสลายองค์กรอิสระกลายเป็นเครื่องมือกำจัดศัตรูทางการเมืองปฏิรูปกองทัพถอยหลังลงคลอง
ทันทีถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะขอความเมตตานะคะจากศาลเพราะว่าตอนนี้มันถูกดึงมาเป็นเกมการเมือง อันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้
จากพรรคประชาธิปไตยกลายเป็นพรรคตบัดสัตย์ปวารณาตนกลายเป็นบริวารคอยระวังหลังให้ประยุทธ์เก็บกวาดซากความเสียหายจากยุคคสช.
สมัครใจค่ะสมัครใจไม่งั้นต้องลากมันไม่มีการลากเขาเดิน
ประเทศสหรัฐคว่ำบาตรวีซ่า
กรรมาธิการยุโรปมากดดัน Free Trade Area ไทย
พอกันทีกับดีลแลกประเทศที่เอาความทุกข์ยากเลือดเนื้อชีวิตของคนไทย แลกกับอำนาจของตนเองและครอบครัวได้เวลาล้มดีล 24 มีนาคมนี้